จากกรมประชาสัมพันธ์กรุงเทพมหานครนะคะจะขอพบปะพี่น้อง ศูนย์อพยพพักพิงของราชภัฏสุรินทร์ในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์นะครับ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหม ขอเสียงปรบมือหน่อยดังๆได้ไหม ดังอีก ดังอีกครับ ผมไม่รู้ว่าท่านที่พักอยู่ที่นี่เนี่ยเคยฟังรายการวิทยุผมหรือเปล่า ชื่อรายการฟังชัดจัดให้ ทางกรมประชาสัมพันธ์เวลา 17 ถึง 19 นาฬิกาใครเคยฟังไหมครับ เคยไหม มีปัญหาปรึกษาสอบถามแล้วก็ทางรายการอยู่ทางทีวี
นี่ สองคนนี้ยกมือนี่
เคยฟังเหรออ๋อฟังชัดจัดให้นะทำทางช่อง NBT ช่อง 2 ช่อง 5 ใครมีปัญหาเดือดร้อนวันนี้ก็เอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับมาทั้งหมด 20 ลัง 1,500 ครับ 1,500 ถ้วยครับ แล้วก็ ยาดมสมุนไพรยาดมหอมสมุนไพรถนอมรักผมทำเองเป็นเจ้าของสูตรเองถ้าดมแล้วไม่หอมผมให้เขวี้ยงหัวผมได้เลย นี่สูตรเมื่อกี้ใครได้ไปแล้วยังใครได้แล้วยืนยันว่าหอมไม่หอม หอมไหม หอมไหม มาใกล้ๆเดี๋ยวจะหอม นะก็ แจกไปให้พี่น้องเดี๋ยวก็วางให้อาจารย์เดี๋ยวก็จะแจกให้กับพี่น้องทุกคน นะครับแล้วก็มีเสื้อมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับแล้วก็เราก็จะร่วมมือกันที่จะ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไปเมื่อกี้ไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ไปแจกที่ศูนย์บุรีรัมย์มาแล้วแล้วก็มาที่สุรินทร์ที่สุรินทร์เนี่ยเมื่อปี 54 ที่พี่น้องอพยพไปอยู่ที่ปราสาทอ่ะปีนั้นผมเอาหมากกับพลุงมาแจก ผู้เฒ่าผู้แก่มาแจกทีนะปี 54 นะที่ไอ้สองพ่อลูกโจรถอยมันยิงเราอะ
ทีนี้ยาดม
ทั้งประเทศมันมีคนช่วยอยู่สองคนนะโจรถอยทั้งคู่นะ วันมาแจกทิ้งแล้ววันนี้มารู้ว่าพ่อพ่อแม่แม่อายุมากกันแล้วเนี่ยนั่งดมยากันอยู่ทั้งนั้นก็เลยเอายาดมมาฝากดีไม่ดี ดีไหมดีเดี๋ยวอาจารย์จะแจกให้ทุกคนนะเพียงพอเนี่ย 1,000 หลอดพอครับพอเลย 1,000 นะครับแล้วผมมีน้องสาวที่น่ารักคนหนึ่งนะครับอยู่ใกล้ๆผมเนี่ย นะครับเป็นจิตอาสา 904 นะครับชื่อน้องตั้งใจอายุ 20 ปีแต่มีความตั้งใจจะมาช่วยพี่น้องขอปรบมือให้หลานหน่อยเร็ว
ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวชยดาชมรเดชชื่อเล่นชื่อน้องตั้งใจค่ะ ดิฉันเป็นจิตอาสา 904 นะคะ และเป็นประธานเครือข่ายตั้งใจทำดีค่ะ วันนี้ดิฉันก็ได้นำข้าวสารอาหารแห้งนะคะ แล้วก็ ของช่วยเหลือถุงยังชีพนะคะ มามอบให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ให้ทุกท่านจิตใจเข้มแข็งนะคะ เราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ด้วยกันค่ะ ถ้าเราจิตใจเข้มแข็งเราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ สู้ๆค่ะ
สู้ๆนะพี่น้องนะสู้ๆนะสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ และตอบว่าสู้โว้ยสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ตอบคำว่าสู้โว้ยสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้กับใคร สู้กับโจรถอยสองคนใช่ไหม สองพ่อลูกนะ มันบอกว่ามันจะยิงยาว130กิโลนะเพราะนั้นของเราอยู่ตรงนี้เราไม่ถึง130ถ้า130มันยิงเลยไปเนาะ เรารอดหมดเอาละครับพี่น้องมาเป็นกำลังใจในฐานะตัวแทนสื่อสารมวลชนจากกรมประชาสัมพันธ์มีปัญหาปรึกษาสอบถามได้ทุกเรื่อง 5 โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งเดือดร้อนทุกเรื่องถามได้หมด และตอบได้หมดยืนหอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อย โอ้เขินสาว18เขิน กลับข้างก็ไป นะอ้าวขอบคุณมากนะ อะไรนะ อ๋อคุณป้าถามว่าชื่ออะไรชื่อถนอมอ่อนเกตพล ถนอมอ่อนเกตพล วันนี้ก็มาช่วยกันนะครับพี่น้องนะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับด้วยความเคารพทุกท่านนะครับหากเหลือยังไงเดี๋ยวจะระดมความช่วยเหลือมาอีกถ้าสถานการณ์ยังไม่จบยังไม่เรียบร้อยเราก็จะมาช่วยกันอีกครับพี่น้องนะ ขอบคุณมากขอบคุณสมองนี่วันหนึ่งจะกลับมาช่วยพ่อพ่อแม่แม่ลุงป้าน้าอาได้ต่อไปนะครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกที สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ตอบว่าสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้